รายได้ของรัฐบาลที่เด่นๆก็มาจากการท่องเที่ยว ซึ่งปิดประเทศ ก็ไม่มี รายได้มาจากหวย ซึ่งเลื่อนหวย ก็ไม่มี รายได้ที่มาจาก หลายช่องทาง แต่ตอนนี้ ปิดหมด ไม่ว่าจะส่งเข้าส่งออกก็ไม่มี และท่านนายกก็มาบอกแล้วว่าไม่มี หมดแล้ว แจกยังไม่ถึงเดือนเลย ยังไม่ได้ทุกครบทุกคนเลยก็ไม่มีต้องรอกู้ รัฐบาลยังไม่มีเลยครับ แล้วคนหาเช้ากินค่ำ เขาจะมีเงินเก็บพอที่ เขาจะอยู่ดำรงชีวิตได้ไหมเพราะว่าท่านสั่งปิดทุกอย่าง อีกไม่นานครับคนจะหมดความอดทน เมื่อท้องหิว เงินหมด เพราะเขาไม่มีเงิน ที่จะกักตุนอาหาร และเมื่อ ถึงวันนั้นจะช้าเกินไปกว่าที่จะแก้ไข ถ้าเราจะทำสงครามกับ ไวรัสหรือเชื้อโรค เมื่อเรารู้ว่าจุดอ่อนของเชื้อโรคคืออยู่ได้ สิบสี่วันหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อย เราก็ ปิดทุกอย่าง จัดแจงระบบให้ดี บูรณาการ คนที่อยู่ได้ช่วยเหลือตัวเองคนที่ ไม่มีกำลังพอท่านต้องเสริม จังหวัดตำบลหมู่บ้าน ท่านต้องให้เพียงพอทั้งอาหารและยา สิบสี่วัน มันไม่มากเกินไป ผมคิดว่าพี่น้องชาวไทยอยู่ได้ ใครอยู่ไม่ได้ก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล และเราจะผ่านไปด้วยกัน แต่ถ้ารอให้มันเนิ่นนาน ในเมื่อ ไม่มีงาน ก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเก็บ ความ กดดัน ความอดทน จะหมดสิ้น แล้ววันนั้น ทุกคน จะต่อต้าน และเกิดความวุ่นวาย ผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนผม อย่าดีใจครับว่ายอดผู้ติดเชื้อโอ้ยมันยังไม่เท่าไหร่คนตายก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ มันไม่ตายด้วยโรคแต่มันจะตายด้วยความอดอยาก เพราะว่าทุกคนต้องทำมาหากิน ไม่ต้องมาด่าผมครับว่าโอ้ยมึงอยากดังเหรอมึงเอามาลง ดังอ่ะก็ดี คนจะได้ฟังกันเยอะๆผมจะได้ทำอะไรที่มันดีกว่านี้ แต่ผมกล้าที่จะพูด คุณน่ะ จะกล้าแชร์ไหม